สวัสดีครับ ประจำวันที่ 22 เมษายนนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมง ก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกัน เริ่มกันที่ตลาดหุ้นต่างประเทศก็คือแดงกันยกแผงเลยนะ ตลาดอเมริกาเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยลบลงไปถึง 971 จุดนะ ปิดไปที่ 38,170 จุด S&P 500 ปิดลบไปประมาณ 124 จุดนะ ปิดไปที่ 5,158 จุด แล้วก็ NASDAQ เนี่ยก็ปิดไปลดลงไป 415 จุดนะ ปิดไปที่ 15,870 จุด โดยประมาณนั้นเอง เดี๋ยวไปดูกราฟกันกราฟแรกก็คือเป็นกราฟราคาน้ำมัน WTI นะ ก็ตอนนี้ราคาน้ำมัน WTI ก็อยู่แถวบริเวณ 63.11 ซึ่งเมื่อวานเนี่ยน้ำมัน WTI เขาก็ลงมาทดสอบตามที่บอกเลยนะ คือบริเวณแถว 62.34 ซึ่งเขาทดสอบแล้วก็ยังสามารถยืนอยู่ได้นะ ดังนั้นถ้าหากเขายังสามารถยืนเหนือบริเวณ 62.34 ได้ เขาก็ยังมีโอกาสลุ้น rebound ได้ แต่ถ้าหากบริเวณ 62.34 เขาไม่สามารถยืนได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสไหลลงมาทดสอบแถวประมาณ 60 จนถึง 58 โดยประมาณนั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีกลุ่มน้ำมันอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นราคาทองคำนะ ทองคำอันนี้เป็นกราฟของทองคำโคเมกนั่นเองนะ ก็ทองคำโคเมกเมื่อวานเขาก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 3,450 ตามที่ได้คุยกันไว้เนอะ คือตอนนี้หากทองคำโคเมกเนี่ยเขาสามารถยืนเหนือ 3,450 ได้เนี่ยเขาถึงจะมีโอกาสไปต่อแถวบริเวณ 3,500 นั่นเองนะ แต่หากบริเวณ 3,450 ยังไม่สามารถยืนได้ เขาอาจจะย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ 3,340 โดยประมาณนั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีทองคำอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นเหรียญ BTC USDT นะ ตอนนี้เขาก็อยู่แถวบริเวณ 87,590 โดยประมาณนั่นเองนะ ตามที่คุยกันไปเมื่อวานเนอะว่าหากเขาสามารถทะลุบริเวณ 85,600 ได้เนี่ย เขาจะไปทดสอบเส้นฟิโบ 161.8% นะ ก็คือแถวบริเวณ 86,800 โดยประมาณ ซึ่งเมื่อวานเขาแถมทะลุบริเวณเส้นฟิโบ 161.8% ไปทดสอบเส้นฟิโบ 261.8% ตรงบริเวณ 88,400 กว่า 26 นั่นเองนะ ตอนนี้ดังนั้นกรอบการเล่นของ BTC USDT เนี่ยอาจจะอยู่แถวบริเวณ 86,700 จนถึงประมาณ 88,500 โดยประมาณนั่นเองนะ เขาเบรกทางไหนก็ไปทางนั้น เช่น หากหลุดบริเวณ 86,700 เนี่ย ก็อาจย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ 85,600 นั่นเอง แต่หากสามารถยืนเหนือ 86,700 ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ 88,000 ได้ และหากทะลุ 88,000 อาจจะเห็น 90,000 โดยประมาณนั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเราบ้างเนอะก็คือเมื่อวาน SET Index บ้านเราก็คือปิดเป็นแท่งแดงเนอะปิดไปที่ 1,134 โดยประมาณนั่นเองเนอะก็ตามที่คุยกันเมื่อวานว่าหาก SET Index เนี่ยเขาจะไปต่อได้เขาต้องรีบยืนเหนือบริเวณ 1,150 เขาถึงจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 1,170 นั่นเองนะ แต่หากบริเวณ 1,150 เขายืนไม่อยู่เขาอาจจะลงย่อลงมาทดสอบ 1130 โดยประมาณนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเขาย่อลงมาทดสอบ 1130 เป็นที่เรียบร้อยเนอะวันนี้ก็ต้องมาดูกันว่า 1130 เขาจะยืนได้ไหม เพราะหากยืนไม่ได้แล้ว เขาอาจจะลงมาทดสอบบริเวณ 1116 และหาก 1116 เขายังรับไม่อยู่อาจจะลงมาเห็นแก็บแถวๆบริเวณนี้เลยนะครับ ก็คือแถว 1,090 จุดโดยประมาณนั้นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แต่หากเขากลับไปยืนเหนือ 1150 ได้ถึงจะมีภาพที่ดูดีขึ้นนั่นเองนะ ก็ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ โดยตัวที่กดดัชนีเมื่อวานนี้ก็คือนี่เลย เป็นใครไปไม่ได้ก็พี่เดลนั่นเองนะพี่เดลเมื่อวานก็คือเขาไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 69 ได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เลยบริเวณ 69 ก็เลยเป็นแนวต้านสำคัญนั่นเอง หากบริเวณ 69 เขาผ่านไม่ได้ เขาอาจจะย่อลงมาปิดแก็บแถวบริเวณ 60 ได้เลยนะ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อาจจะมาดูทีละแนวก็ได้นะครับว่าตอนนี้ 69 คือเป็นแนวต้าน คือเขาอาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณแรกเลยก็คือ 65 นะ และหาก 65 เขารับไม่อยู่เนี่ย เขาอาจจะย่อลงมาแถวบริเวณ 62.25 โดยประมาณนั้นเองนะ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือ Gulf Energy นะ ที่เมื่อวานเขาก็ย่อลงมาค่อนข้างแรงเขาพยายามขึ้นไปทดสอบบริเวณ 47 แต่ไม่สามารถยืนได้และยังย่อหลุดบริเวณ 45 ดังนั้นตอนนี้แนวสำคัญของเขาคือแถวบริเวณ 44 นั่นเองนะ หากบริเวณ 44 เขารับไม่อยู่อีกแล้วเนี่ย เขาอาจจะย่อลงมาปิดแก็บแถวบริเวณ 41.75 หรือเรียกว่า 42 นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีกับอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ Invest ดีๆก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย